โอ้ยลมแรงแท้ทุกคนลมแรงลมแรง สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาดูข้าวหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะ นี่คือ เขากำลังกินปุ๋ยเพราะว่าตอนช่วงที่เราหว่านมีน้ำเนาะ ฝนตกใหม่ๆด้วย ท่านี่ ใส่ยูเรีย <laughs> ใส่ยูเรียแล้วตรงนี้รอบแรกอ่าเริ่มเขียวแล้วเริ่มกินปุ๋ยแล้วเราจะมีรอบที่สองรอก่อนรอให้รอบแรกเขา กินให้เต็มที่ก่อนเราก็ต้องใช้เวลาหลาย เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กว่านั่นแหละทุกคนกว่าจะหมดฤทธิ์รุนแรงเนาะเพราะว่าเขาก็เริ่มจะ จะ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 แต่งตัวจะตั้งท้องจะตั้งที่ตั้งท่าแล้ว คุณฝนจะมืดมาอีกแล้วทุกคน ดูที่จะทันฝนไหมนี่เขียวอึบเขียวอึบมาอีกแล้ว ตอนนี้น้ำก็เริ่มตึงขึ้นมาแล้วเนาะจากที่น้ำแห้งไปเป็นเดือนเดือนกว่า หญ้าเต็มเลย พอเราเอาปุ๋ยมากระตุ้นตอนช่วงฝนตกมาเมื่อเมื่อเมื่อวันไหนจำไม่ได้แล้วเนาะจำไม่ได้แล้วตกวันไหนก็ไม่รู้ตกกลางคืนแหละเช้าขึ้นมาน้ำแพรบ พอหว่านปุ๋ยแล้วเขาก็เริ่มกินปุ๋ยรากเขาก็เริ่มเขียวตอนนี้เราก็เริ่มจะทยอยให้ยาบำรุงเนาะฉีดให้ ทางใบยาบำรุงก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคนมีแค่ยาแก้ปวดก็ยา เครื่องดื่มชูกำลังผสมกันเนาะแล้วก็ฉีดลอดนั่นคือยาบำรุงที่เราฉีด โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อจากร้านค้าเนาะเราทำเราผลิตเองเราเราใส่ส่วนผสมเองอะไรไปเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้เนาะใส่ไปโลดก็ยาแก้ปวด ฉีดพอประมาณนะจ๊ะทุกคนไม่ใช่ว่าเป็นเห็นเป็นข่าวเราไปฉีดใส่โป๊ะโป๊ะโป๊ะเอาเด้มันก็มี กำหนดของเขาเนาะ แบบที่นี่ มองทำไม <laughs> งัวเขาเห็นเราว่าแต่เจ้าของของ งัวงัวข้างบ้านนี่ มอง ทุกคนอยากจะบอกว่าถ้าได้ยินเสียงแว่วๆก็อย่า ไม่ต้องซีเรียสเด้อเพราะว่าลมแรงมาก แล้วคราวนี้หวังว่ามาแล้วจะได้ยินเสียงเขียดไม่มีเสียงเขียดซะนี่ มีแต่เสียงลมฟุบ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 เลยโอ้โหคุณอะ ลมแรงแรงใส่ฝนจะมาแล้วแหละทุกคนมืดมาแล้วนู่นเอาเด้อทุกคนเด้อ มานั่งคุยอยู่กลางท้องนาลมโอ้โห ตากล้องยืน ทำมายืนจะไม่ค่อยเห็น เวลาเป็นคลื่นเหมือนคลื่นทะเลเลย ตากล้องกับขาไม่ค่อยดีทุกคนเอ้ยให้ยืนก็ยืนได้ไม่นานเนาะ เฒ่าแล้ว คุณนะทุกคนลมแรงหรือไม่แรงก็ดูแต่ปลายเขาเถอะไป บ้านอยู่ก็ทะเลเนาะริมหาดริมทราย เออถ้ามีเสียงเขียดร้องด้วยกับกับเรา <laughs> ถ้ามีเสียงเขียดร้องด้วยนี่จะโอ้โหสมบูรณ์แบบเขียดอะไรจะมาร้องตอนบ่ายตอนค่ำตอนแลงตอนเช้าเขียดร้องตอนฝนตกสิเนาะฝนไม่ตกก็ไม่ร้องเลยเนาะ คราวนี้ถ้าฝนตกมาเนี่ย เวลาไหนก็ช่างเขียด ก็ลองหลุดแหละเนาะ ที่นี่เราต้องรีบเด้อวันนี้เด้อเดี๋ยวฝนไม่ไม่ทันฝนฝนมาแล้วโว้ คักแท้ คราวนี้เราก็จะรอไปอีกประมาณสัก สองอาทิตย์เกือบเกือบเกือบสามอาทิตย์แต่แต่ไม่ถึงสามอาทิตย์หรอกเนาะ มาดูเรื่อยๆถ้าเขาไม่เขียวแล้วเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยรอบสอง เพราะว่าตรงนี้ต้องตอนนี้ต้องเร่งต้องมาดูบ่อยๆเรื่อยๆเนาะต้องรีบเร่งเพราะว่า มันจะหมดเวลาแล้วอันนี้เดือนเท่าไรเดือนอะไรไปแล้วเดือนเก้าหรือเดือนสิบตากล้อง เดือนเก้าหรือเดือนสิบเดือนสิบ <laughs> ไม่ <laughs> อยากขำกันเด้ตากล้องก็ไม่อยาก <laughs> ถามอะไรไป <laughs> ไม่อยากเอาไม่อยากเอาเสียงเจ้าของออกก็ทำใหม่ทำมือ ไม่อยากก็อดขำไม่ได้เนาะถามว่าเดือนอะไรก็ทำใหม่ทำมือทำมือหนึ่งก็ถือไอ้มือหนึ่งก็ <laughs> ก็เลยตลกโอ้แบบโอ้โหเนี่ยสดชื่นมากเลยทุกคนขนาดว่าตอนนี้เป็น บรรยากาศที่แบบถ้าเกิดไม่มีเมฆนะก็จะร้อนมากเลยเนาะกลางเว้นกลางวี่นี่ร้อน แต่ช่วงนี้พายุเข้าด้วยเนาะก็เลยอ่า ไม่มีแดด มันพูดว่าน้ำน้ำรั่ว ยังยังอีกยาวไกลเนาะหนุ่มตรงเดินเลาะเลาะเลาะไปนู่นแหละตรงเขียวๆนู่นแหละทุกคนอันเนี้ยที่เห็นเขียวๆนี่คือคือของปยาเด้อแต่ถ้าไม่เห็นมีขาวนะไม่ใช่ของปยาดูของใครกันนะโอ้โหนู่นสุดไปนู่นแหละเดี๋ยวเราจะเดินเลาะๆไปเรื่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำขาด น้ำค่อนข้างแรงเราก็จะปิดตึงตึงไว้ตลอด เพื่อที่ว่าจะให้ เขาห่วงยาคุณนะทุกคนช่วงที่ไถหวานน่ะปยาก็พยายามมาเก็บไข่หอยเชอรี่พยายามเก็บเชอรี่หอยเชอรี่แต่ดูดูดู ก็ยังมีมาอีกหนุนหนุนหนุนในหนุนในปากเขาเนี่ย เนี่ยเวลาเขาออกแต่ละทีอ่ะไม่ใช่น้อยๆเลยเนาะ <coughs> พอเราหวานปุ๊บเห็นไหมที่มาเก็บน่ะเป็นกระแป้งสองกระแป้งโอ้โหไม่ใช่น้อยๆเยอะมาก ทีนี้เขากัดเข่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาไม่กัดเข่านะถ้าเขากินกินยาน่ะเราจะไม่ทำ เราจะไม่เก็บออกเนาะเพราะว่าเราจะให้เขากินยา แต่นี่เขาไม่กินยาแล้วเขากินเข่าเขากัดต้นเข่าขาดหมดหูกัดเลยเนี่ย ก็ต้องได้เก็บออกเพราะตรงนี้เริ่มงามแล้วทุกคนจากที่ ฝนไม่มีน้ำอะเหลือง แต่ตรงนู้นเกาะยังไม่ฟื้นเลยตรงนู้นจะเป็นแบบตรงต่ำๆอะนะ อันนั้นอะอาการหนักเลยตอนไม่มีน้ำเนาะตอนที่แรงไปประมาณเดือนกว่าๆน่ะ ตรงนี้ยังพอมีข่าวเด้ตอนแรกน่ะตรงนี้สูงเนาะตรงนี้ก็เริ่ม ตรงนู้นจะเป็นสูงจังหน่อยไม่มีน้ำตั้งนานแล้วคราวนี้เขาก็เลยค่อนข้างจะฟื้นตัวยากถึงใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ยัง ยังอยู่แบบ ต่ำอยู่ยังอยู่เตี้ยอยู่นะยังไม่ฟื้นอันนี้เขาเริ่มฟื้นแล้วเพราะว่าช่วงที่ไม่มีน้ำน่ะ <coughs> ต้น สูงมากเลย พอมีน้ำแช่ปุ๊บใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปอีกโอ้โหยิ่งงามเลย งามเลยเนาะ <laughs> ว้าย แรงแค่ลมอ่ะ มันทยอยขึ้นเนาะ เขาก็ได้เพราะว่า อันไหนที่บอบช้ำหน่อยๆเขาก็ฟื้นตัวเร็ว อันไหนบอบช้ำหลายก็ฟื้นตัวยาก ตอนนี้นะปยาต้องตะเบงเสียงเพราะว่าอะไรลมก็แรงไหมก็ไม่ได้เอามาเด้อทุกคนถ้านี่ก็เสียงก็จะเป็นธรรมชาติตรงไหนรู้ไหมลมกระแทกเสียงโอ้โห ลมกระแทกไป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  วิว ดูน้ำไหม ไปตาหน้าใส่เบ็ดไหม ไปตาหน้าใส่เบ็ดไหมทุกคนอันนี้มันเป็นน้ำฝนนะมันไม่ใช่น้ำมาจาก อ่างเก็บน้ำฝายน้ำล้นเนาะปลามันไม่ค่อยมีเรื่องของเรื่องนะเออ ปลาไม่ค่อยมีถ้าว่าเป็นน้ำล้นมาแบบทะลักทะลวงแตกน้ำแตกน้ำฝายน้ำน้ำเขื่อนน้ำอะไรแตกมาน่ะมีปลาอยู่อันนี้มันมีอยู่แต่มันไม่ได้มีแบบ เดินมาบอดปัวปัวอันนั้นเออแหล่งชุมชนของป่าเนอะแต่อันนี้มันไม่ค่อยมีหรอกคนหากินยากเดี๋ยวนี้นะ ใส่เบ็ดขึ้นหนึ่งก็โหกว่าจะได้แต่ละโต ว้ายมีป่าด้วย มีป่าบอดช่วงคือจะเป็นปลาเข็ง เดินเลาะดูน้ำนะทุกคนไม่มีไอ้นั่น ไม่มีอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรไม่มีน้ำน้ำขาดน้ำล้นเนาะ ตรงไหนน้ำล้นก็บ่จักเห็นตากล้องบอกว่าล้นน้ำคะนา ตกตากล้องนั่งแล้วมั้ง งามงามได้ทุกคน เขียวเลยเชียวนี่ตรงเนี้ย ตรงนี้คือถ้าว่า น้ำดีๆตรงนี้จะงามกว่าหมูเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นที่ลุ่มเนาะ เป็นแอ่งเลยล่ะไป เพราะฉะนั้นเวลาเราหว่านเราต้องหว่านให้ ให้ทันเนาะ ให้ทันต้นเขาสูก็น้ำ เพราะว่าตรงเนี้ยลึก ลึกมากเลยลงไปเนี่ยก็จะประมาณ แค่ แค่ก้นนี่แหละ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณมากนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมเจอกันคลิปหน้าจ้าไปแล้ว ยายจะไปเก็บหอยไข่หอยก่อน โดดซะบ้า น้ำลึก บะลงบะลงบะลงน้ำลึกบะลง